ชาวราศีตุลทุกท่าน คลิปนี้อาจารย์ก็จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นการฟังแล้วให้เกิดการบันเทิงเกิดขึ้น และเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ การดูดวงนั้นหรือว่าดูดวงโชคชะตาราศีนั้น ก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล สิ่งไหนที่ดีก็นำเอาไปปฏิบัติหรือ นำเอาไปเพื่อเป็นความรู้ แต่สิ่งไหนที่ไม่ดี เราก็ปล่อยให้เลยไป การฟังนั้นก็ขอให้ท่านทุกท่านนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง การฟังนี้นั้นเราไม่จำเป็นต้องเชื่อไปเสียทุกอย่าง เพราะว่าการดูนั้นเป็นการดูส่วนรวม เราไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ท่านนั้นเข้าใจในสิ่งนี้ การที่เราพบกันทุกครั้งนั้น เราจะนำเอาสิ่งที่ดีๆที่มีข้อมูลความจริงนั้น มาเสนอให้ท่านได้รับฟัง กันต่อไป บางช่วงบางครั้งนั้นก็มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น แต่ในแต่ละช่วงหรือว่าในแต่ละครั้งนั้น ก็มีสิ่งที่ไม่ดี หรือเป็นสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น จะมีดวงดาวต่างๆ มีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีตุลนั้น มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง รวมถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อม รอบตัวของท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ในช่วงของวันที่เก้าจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีของธนู อันนี้จะทำให้ดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลนั้น มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่าน การทำมาหากินนั้นก็ให้ท่านริเริ่มได้เลย ถ้าหากว่าท่านเคยคิดอยากจะทำอะไร ในช่วงก่อนนั้นท่านเคย ตั้งอกตั้งใจอยากจะลงทุนอะไร ก็ให้ท่านรีบลงทุนได้เลยในช่วงนี้ ตัวของท่านจะประสบกับความสำเร็จจะพบกับสิ่งดีๆ จะมีผู้คนคอยให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหาก ท่านอย่ามัวโลเลหรือว่าอย่ามัวลังเล การที่เรามีโชคมีลาภในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ส่งผลดีกับให้ตัวของชาวราศีตุลนั้น จะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลย การงานนั้นจะถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างสูง ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรงานเล็กงานใหญ่หรือจะเป็นงานที่ท่านไปรับเหมา ก่อสร้างก็ถือว่าเป็นงานที่มีความหมายต่อชีวิตของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบกับความสำเร็จ บางท่านนั้นไปติดต่อในเรื่องของการงานนอกสถานที่ช่วงนี้ท่านจะไปพบเจอกับคนอีกมากมาย บางคนก็ให้ความคิดเห็น บางคนก็ให้ความรู้เพิ่มเติมกับชาวราศีตุลในช่วงนี้ถือว่าท่านได้ประสบการณ์อีกมากมาย การค้าขายก็ถือว่าเป็นการดีของชาวราศีตุลในช่วงนี้ ท่านจะขายอะไรก็จะเป็นผลดี จะมีคนเข้ามาติดต่อหรือว่ามาขอซื้อสินค้าของท่านอยู่เรื่อยๆ ในช่วงนี้ท่านประกอบกิจการไม่ว่าจะเป็นการขายหน้าร้านหรือว่าจะเป็นการขายทางออนไลน์ก็จะประสบกับความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน บางท่านนั้นก็ล่อเล่ร่อนเร่ไปขายโน่นขายนี่ ท่านก็ขายได้ในช่วงนี้ บางคนนั้นก็เป็นคนที่เรียกว่าเป็นในหน้าจัดซื้อจัดหา ไม่ว่าท่านจะซื้อรถหรือว่าซื้อบ้านซื้อที่ดิน ท่านเป็นในหน้าเขาในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจาเก่ง จะพูดจาอะไรในช่วงนี้ก็มีคนนับหน้าถือตา ในเรื่องสายการงานนั้นท่านจะติดต่อได้แคล่วคล่อง พร้อมกับท่านเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ถือว่าในช่วงนี้จะเป็นสิริมงคลกับตัวของท่าน ท่านพูดจาอะไรก็มีคนคอยเชื่อฟังท่านอยู่เสมอ ในเรื่องของการงานนั้นท่านไปติดต่อไม่ว่าจะเป็นงานอะไร ก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลในช่วงนี้ถือว่าท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอการเงินนั้น รู้สึกว่าท่านจะไม่บกพร่องอะไรในช่วงของเดือนพฤศจิกาที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนู ในช่วงของวันที่เก้านั้น ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นพบกับสิ่งดีๆรวมถึงในสิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่าน คนที่เคยเกลียดเคยชังกันสมัยก่อนนั้น ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเบาบางและห่างเหินไป บางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะหลบลี้หรือว่าหลีกเลี่ยงตัวเราไป หรือเขาอาจจะแพ้ภัยในตัวเขาเอง ในช่วงนี้เราจะไม่มีคู่แข่งในเรื่องของการค้าขาย ถ้าหากว่ามีบ้างก็สู้ท่านไม่ได้ เพราะว่าดวงของท่านดี ท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาค้าขายนั้น ก็ถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นจะประสบกับความสำเร็จอยู่เสมอ บางท่านทำงานเกี่ยวกับการรับเหมาไม่ว่าท่านจะไปรับเหมาก่อสร้างสร้างทางสร้างถนน หรือว่าสร้างตึกสร้างบ้านอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำมาหากินได้ทะลุปลุกโปร่งท่านจะมีลูกน้องและมีบริวารมากมายท่านจะมีคนใช้อีกต่างหาก ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้น จะประสบกับความสำเร็จอยู่เสมอ ในเรื่องการเงินการทองก็มีคนคอยช่วยเหลือค้ำจุนท่านถ้าหากว่าท่านไม่พอ หรือท่านจะไปเอ่ยปากขอหยิบขอยืมใคร ในช่วงนี้ก็จะได้หรือว่าท่านจะไปทำสัญญาเงินกู้ หรือจะทำสัญญาเกี่ยวกับซื้อขายอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าได้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีมีพรสวรรค์อีกต่างหากการพูดการจาของท่านก็มีคนคอยเชื่อและก็มีคนนับหน้าถือตาท่านชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะเอ่ยปากอะไรก็จะมีคนคอยเชื่อฟังท่านอยู่เสมอ บางท่านนั้นอาจจะได้ดิบได้ดีมั่งมีเงินทองร่ำรวยอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นมาแรงอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของการเงินก็ดีการงานก็ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหก เดือนพฤศจิกายนนั้นจะมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงเคลื่อนโคจรเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้จะทำให้ตัวของท่าน ก็มีชื่อเสียงมีเรียกว่าคนรู้จักท่านมากมายท่านจะทำอะไรก็จะมีคนเลื่องลือไปตลอดในเรื่องของการงานจะอยู่ในจุดยืนที่ดี ในช่วงของวันที่สิบหกที่มีดาวใหญ่นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพิจิกทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะบังเกิดแต่สิ่งที่ดีๆกับชาวราศีตุลทั้งนั้น แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของกลางกลางเดือนของเดือนพฤศจิกายนนั้นในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันอาจจะต้องมีระวังอยู่บ้าง สำหรับในเรื่องการงานอาจจะมีการผิดพลาดในเรื่องของการทำงานบางทีนั้นท่านอาจจะคิดว่าท่านทำถูกแต่ไปที่จริงแล้วอาจจะทำไม่ตรงกับที่เขาบ่งบอกมาให้ท่านทำท่านอาจจะต้องแก้ไขบ้างเล็กๆน้อยๆในช่วงนี้แต่บางทีอาจจะมีคนคอยจ้องจับผิดท่านอยู่ในเรื่องของการงานให้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดีในช่วงของกลางเดือนพฤศจิกายนนั้น บางสิ่งบางอย่างจะมีการแข่งขันกันในเรื่องของหน้าที่ของการงานบางคนก็ไม่อยากให้เราได้ดิบได้ดีมีการต่อต้านหรือว่ามีการไม่พอใจเราในช่วงนั้นก็ขอให้ท่านทำใจเย็นๆก็ไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าเป็นธรรมดาถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวมกันหลายคนอันนี้ก็ย่อมจะมีการชิงดีชิงเด่นและมีการอิจฉากันได้ในช่วงนี้ก็ถือให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้บางสิ่งบางอย่างก็ให้เอาหูไปนาเอาตาไปไล่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีกับตัวของท่านในช่วงต่อไปก็ถือว่าให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงนั้นก็พยายามอย่าให้ใครมาขอหยิบขอยืมเราจะเป็นการดีที่สุดในช่วงนั้นก็ถือว่าดวงชะตาของท่านมีการให้ต้นให้ท่านต้องระวังอยู่ก็มีแต่สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเสียมากกว่าในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกา ซึ่งจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ ในราศีพิจิกในช่วงของวันที่สิบหกไปแล้วดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นจะสดใสโดดเด่นทำอะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้น บางท่านนั้นทำงานจนกระทั่งมีชื่อเสียงเลื่องลือไปถึงแดนไกลก็มีบางคนนั้นมีเงินมีทองเรียกว่าเอาไปต่อยอดขยายกิจการในเรื่องของการงานบางคนที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการอันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนท่านอีกมีการช่วยเหลือและท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจดีคบง่ายพูดจาก็เพราะทำอะไรก็เหมาะเจาะกับสังคมจึงมีคนนิยมยกย่องในเรื่องของดวงชะตาของท่านจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นสรุปโดยภาพรวม ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีและให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงของปลายเดือนนั้นอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ บางทีท่านอาจจะไปติดเชื้อมาจากผู้อื่นหรืออาจจะเป็นโรคเก่าๆกำเริบเกิดขึ้นอันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้บ้างจะเป็นการดีสำหรับชาวราศีตุลในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นสำหรับท่านที่สูงอายุก็ให้ท่านระวังการเดินการเหินอันนี้เป็นของสำคัญอย่า พยายามอย่าลื่นหรือว่าอย่าล้มประคับประคองตัวให้ดีถ้าหากว่าท่านลื่นล้มหรือว่า พลาดพลั้งไปอาจจะต้องนอนเรียกว่าล้มหมอนนอนเสื่อได้บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะต้องเจ็บตัวไปอีกนานให้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดีในเรื่องของ อุบัติเหตุนั้นก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะไปทางไหนให้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากล่าวมานั้นให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี